โอกาสและการเติบโตของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับในอาเซียน ที่ยังเติบโตอย่างไม่หยุด อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทย สบช่องจัดงาน Jewellery and Gem ASEAN Bangkok หรือ Jewellery and Gem ASEAN Bangkok 2023 ครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 เมษายน 2566 ณ ฮ.1-2 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยงานนี้เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับทั่วโลก ทั้งกลุ่มผู้ซื้อ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ค้าปลีก ผู้ค้าส่ง ผู้ผลิต รวมถึงนักออกแบบจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังมีงานสัมมนาจากผู้ค้าอัญมณีทั่วโลก และพบกับคอลเลกชันจิวเวลรี่สุดพิเศษมากมายกว่า 10,000 รายการ จากผู้ร่วมแสดงสินค้า 15 ประเทศ เพื่อยกระดับงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับของไทย ให้เป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับในระดับภูมิภาคและเอเชีย โดยงาน Jewellery and Gem ASEAN Bangkok 2023 จะเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของกลุ่มผู้ซื้อ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ค้าปลีก ผู้ค้าส่ง ผู้ผลิต รวมถึงนักออกแบบจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญ นักสร้างสรรค์ชั้นนำและนักนวัตกรรม จากทั่วทุกงานอุตสาหกรรม ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายเครือข่ายธุรกิจสู่ตลาดโลกพร้อมกัน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานมั่นใจว่าจะได้รับประสบการณ์ที่มีประโยชน์สูงสุด จากงาน Jewellery and Gem ASEAN Bangkok 2023 ครั้งนี้ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมงาน สามารถลงทะเบียนเข้าชมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่เว็บไซต์ www.jewelleryasianbangkok.com
ค่ะใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย Informa Market นะคะเป็น Show Organizer ที่จัดงานแสดงสินค้าเนี่ยทุกภาคอุตสาหกรรมค่ะ แต่ว่าการจัดงานเกี่ยวกับทางด้านของ Jewelry เนี่ยเรามีประสบการณ์ในการจัดมาแล้วเนี่ยที่ฮ่องกงนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้เนี่ยเรามองเห็นศักยภาพของทางประเทศไทย ว่าประเทศไทยเองเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของการผลิตนะคะของทางด้านของ Jewelry แล้วก็เป็นจุด ศูนย์รวมของการเจียระไนพลอย แล้วก็เป็นตลาดการค้าพลอย ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่ประเทศไทยเองเนี่ยจะมีงานแสดงสินค้าดีๆค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีการจัดงานแถลงข่าวเพื่อที่จะ ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของความพร้อมในการจัดงานของเราค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็น unique ของทางไทยค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีประเทศอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาเป็นคู่แข่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นอินเดียหรืออะไรเนี่ย แต่ว่าการcraftsmanship เรื่องของฝีมือของไทยเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นค่ะ คือการจัดงานของ Informa นะคะ เราสร้างจุดแตกต่างเนี่ยก็คือว่าเราอยากจะจัดงานในลักษณะที่เป็น international นะคะ ซึ่งเราเองเนี่ยมีความคาดหวังเนี่ยว่า 70%เนี่ยจะเป็น local แล้วก็ 30%เนี่ยเป็น inter แต่ตอนนี้เนี่ยจากการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากทางผู้ประกอบการทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมเนี่ยประมาณ 60-40 แล้วค่ะ เป็น 40%จะเป็นอินเตอร์ค่ะ จะมีทางด้านของทางด้านเอเชียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของญี่ปุ่น ทางด้านไต้หวัน ทางด้านตุรกี ทางด้านสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งตะวันตกก็จะมีทางด้านของ US มีของเยอรมัน มีโปแลนด์ มีตุรกี ของไทยเองเนี่ยนะคะผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยจะมีทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจิวเวลรี่นะคะ ซึ่งจะมีทั้ง Gold Jewelry แล้วก็ Silver Jewelry นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีพลอย ไม่ว่าจะเป็นพลอยเนื้อแข็งพลอยเนื้ออ่อนค่ะ แล้วก็จะมีทางด้านของผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่ทางด้านของ diamond แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ยไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมี diamond เนี่ยที่เป็นวัสดุใหม่นะคะที่เขาเรียกว่า lab grown diamond ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจในการที่มาออกบูธในงานเราด้วยค่ะค่ะคือจากการจัดงานครั้งแรกนะคะ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจในตอนนี้เนี่ยเราคาดหวังว่ามูลค่าที่จะเกิดขึ้นภายในงานนี้คงจะประมาณ 3,000 ล้านบาทค่ะ คือจากการที่เราเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็จัดงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีการประชาสัมพันธ์ให้กับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าผู้มาออกร่วมชมงานนะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวนค่ะ ให้ทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมงานนะคะ ในวันที่ 26-29 เมษายนค่ะ ซึ่งงานจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ส่วนในวันสุดท้ายเนี่ยคงต้องรีบมาหน่อยนะคะ เพราะว่าจะปิดตอน 5 โมงเย็นค่ะ ซึ่งในงานเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของProduct ต่างๆ ที่จะได้รับชมนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัมมนา มีแฟชั่นโชว์ มี Young Designer Award ซึ่งจะมี Young Designer ของไทยเนี่ย 13 ทีมและจากทางมหาวิทยาลัยต่างๆ ทาง Academy ต่างๆ มาร่วมประกวดการแข่งขันค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าได้ค่ะกับทางเว็บไซต์ของงานนะคะ ใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยสามารถที่จะรับของที่ระลึกภายในงานได้ด้วยค่ะ